สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาลงร้านใหม่กันอีกแล้วนะคะ เป็นร้านอาหารเกาหลีเนาะ <laughs> อยู่จีนแต่กินอาหารเกาหลีบ่อยเหลือเกิน ก็ร้านมันเยอะอะเนาะ ก็เป็นร้านเล็กๆนะเล็กมากเลย ก็จะมีแบบที่นั่งแค่ฝั่งเดียวนะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นครัว แล้วเขาก็มีติดโปสเตอร์ตัวไอ้นั่นด้วยอะรีพาย1988รู้เลยนะว่าเป็นแฟนคลับ ก็อันนี้เป็นเมนูอาหารของเขาค่ะ ก็จะมีพวกคิมบับข้าวหน้าหมูอะไรอย่างนี้เนาะ
你好，来一个辣炒猪肉盖饭，在这区。
รอไม่นานเลยทุกคนไวมากๆ เราก็ได้อาหารของเราแล้วค่ะ น่ากินไหมทุกคน อันนี้คือไข่ดาวที่ถูกต้อง ไข่ดาวแบบไม่สุก ซึ่งที่จีนมันหากินยากมากค่ะ ปกติมันจะแบบสุกแบบสุกสนิทอะทุกคน แต่นี้มันยังเป็นแบบไข่ดาวเยิ้มๆ โอ้ สิ่งที่เรา love นะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นหมูสามชั้นสไลด์ผัดเผ็ดนะคะทุกคน มันก็จะเป็นหวานเค็มเผ็ดตามสไตล์เกาหลีเลยนะ อร่อยมากค่ะทุกคน แล้วมันก็จะมีกลิ่นเหมือนพวกโกชูจังอะไรเงี้ยเนาะ คือดีมากๆทุกคนกินคู่กับไข่เยิ้มๆก็คือแบบลงตัวมาก มื้อนี้แบบ love สุดๆเลยค่ะ แบบเรากินหมดเกลี้ยงเลยอะ แล้วปริมาณก็กำลังดีด้วยนะ อันนี้ราคา 13 หยวน 65 บาท ราคาก็ดี แล้วดูให้หมูเยอะมาก ดีมากค่ะทุกคน อันนี้เป็นชาใสนะคะ เผอิญว่าเราได้คูปองไว้แล้วทุกคน จาก 35 บาท เหลือ 5 บาท <laughs> ชาแก้วละ 5 บาท แต่ว่าครีมชีสข้างบนนั้นเติมเองนะคะ เสียไปอีก 15 บาท ก็ค่าครีมชีสแพงกว่าค่าชาอีก <laughs> ชาหอมมากทุกคน เป็นชาเขียวเนาะ แต่ว่าตัวครีมชีสแบบไม่จึ้งอะ ไม่ค่อยเจ้มจน